สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่หน้างานนะคะ หน้างานเลยค่ะรายงานสดจากสถานการณ์ตรงจากนักข่าวสาวแรงคอคำนะคะพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งการอัปเดตเวทีกันค่ะพี่น้อง วันนี้นักข่าวมาในทีมอะไรก็ไม่รู้นะคะ อาบน้ำเรียบร้อยไม่ต้องกลัวเหม็นกุยผ่านกล้องนะคะวันนี้ถึงเลิกยามเลิกงามยามดีอาบน้ำแล้วนะคะ บรรยากาศนะตรงนี้
ไม่นานลูกพี่จากมาจะไปซบ
ป๊าดลิขสิทธิ์เขาเพลงของหลานซะเนาะโอ้เขากล้องหลานซะเนาะ
ให้เมืองไท
บรรยากาศหน้างานค่ะ
ยรู้ว่า
เรียบร้อย
ไม่นานพี่จากมาจะไปซบหน้ากับแฟ
หน้างานคือ
น
เวทีตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้
ท่านใดจองนะครับสิบเมตรขึ้นไปมารับรางวัลกับผมนะ
สุดยอดจริงๆ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงนะคะ
ขอบคุณมากที่ให้
เลี้ยวตั้งแต่เที่ยงมีค่ะพี่น้องค่ะเวที เหลือแค่เซตระบบไฟ
จอง สิบเมตรขึ้นไป มารับรางวัลกับผม
เสียดายไม่ได้ไปบ้านอุ๋งอิง
ขอบคุณ
เสียดายจริงๆเพราะการใส่ไปแล้ว
ที่วันยิ่งใหญ่ น้ำจิตน้ำใจมาจากประเทศไทย
อีหลาไปเฮ็ดบุญ
เป็นฟ้า
คันบ่ค่าเคลียร์งานคือสิหอดอยู่
น้ำใจนี้ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใดในโลกนี้
วันนี้ถือว่าเคลียร์งานไปไม่เป็นไรค่ะ
และเงินทองก็มากมายใจกองไม่มีแต่มาลำบากชีวิตเลยนะครับทุกคนมาวันนี้
รอบหน้าไปใหม่ สถานการณ์ตอนนี้นะคะ
มาช่วยเหลือเกื้อกูลกันครับอย่าลืมน้ำใจ
สนามหญ้าย่างดีพี่น้องคะสนามหญ้าย่างดี
ให้ความให้ตั๋วอภัยความเพื่อปลอดภัยกันแล้วกัน
อันนี้คือการไหว้เจ้าที่นะคะ
นะครับเรามาค้าขายคนมาซื้อก็
ห้องเขาตรงยางห่างๆสนามหญ้าย่างดี
ยินดีจะรับเงินท่านค้าขายยินดีจะให้เงินเหมือนกัน
ดีมากๆเลยแหละค่ะ
ขอบคุณมากแน่ อีกแล้วก็เพิ่มเมื่อขอบคุณแล้ว
สถานการณ์หน้างานค่ะพี่น้อง
เมื่อแล้ว โอ้ยไปมาหยาดมาหยาดกิน
สาวน้อยเพชรบ้านแพลง
โอ้ยแบบนี้ยุบวงเบิร์
ป้าดประเดี๋ยวมาถอดหมวกทิมไว้นี่
จะได้ยุ่งเลยเวลาหอด จะหอดใบโมงแล้วจะไปว่าราชการ
ตอนนี้สสกำลังลงพื้นที่นะคะสส
ไปเวลาบ่ายโมงจะไปว่าราชการ
กระเป๋าผู้ใดล่ะ เดี๋ยวว่ามาหน่อยครับมาเด้อ
ราชการพอแม่ไม่อยู่จะไปว่าราชการก็มีเท่าไหร่ที่ออกกัน
ตอนนี้สสมาแล้วค่ะ
ขอได้พี่ชาย
สสทำการควบคุมพื้นที่
มีคนขอไม่ไหมพี่ เออโทรศัพท์มาขอยืมหนึ่ง
สสมาแต่เว้นค่ะวันนี้
ได้ได้พูดกันได้เลยโอ้ยว่าจะเข้าอะไรเดี๋ยว คนขอ
สุดยอดที่ดีพี่น้อง
ใจบ่ได้ได้ทุกคนใจป่วย
สสมา
นะครับดังๆคุ้นเคย
สสใหม่พร้อมได้ค่ะ สสใหม่ลงพื้นที่ สสเก่าก็มีเป็น ลังผู้ลังคนค่ะพี่น้องค่ะ พืด แอมเรียบร้อยค่ะพี่น้อง
ส่งดวงใจ นี้ให้
มีทั้งสสใหม่และสสเก่าค่ะ สสใหม่ก็สิผู้ดีเนี่ยจักหน่อย สสเก่าก็สิมีประวัติ แน่ นี่ มีรอยรั่วบ้างนะคะสสเก่า สวัสดีพ่อค่ะ อันเขาก็มีทั้งสสใหม่ทั้งสสเก่าพอ
ฮะ
เขาก็มีทั้งสสใหม่ทั้งสสเก่า
สสเก่าสิเปลี่ยนออกก็เลยกำลังเฮ็ดใหม่บ่ทันแล้ว
เปลี่ยนออกมันบ่ดีแม่นบ่ โอ้อันใหม่บ่ทันแล้ว
งาน
สสใหม่ทำงานได้ครึ่งหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะบรรยากาศหน้างานนะคะ ดิฉันนักข่าวสาวอีแร้งคอคำลงพื้นที่วันนี้ อาบน้ำเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องกลัวกุย เพราะว่ากลิ่นไม่ออกกล้องแน่นอนนะคะทุกคนป้าพี่น้องคลิปติดลิขสิทธิ์ขึ้นมาเฮ็ดจังไดล่ะ หน้างานค่ะ หน้างาน สถานที่กว้างขวางแห้งอยากจะบอกกว้างอีหลีกว้างจริงๆกว้างจริงๆได้เวลาซักสุดตากพร้อมเด้อค่ะพี่น้องตอนนี้เพิ่นกำลังเศร้าห่มเศร้าเมื่อยค่ะ อีพ่อเฮาเศร้าห่มเศร้าเมื่อยพ่อจ๋าอีพ่อกระเป๋าผู้ใดไปทิมอยู่พุ่นมาขับมาหรือเปล่า
ฮะ
กระเป๋าผู้ใดไปทิมอยู่กลางงาน
โอ้ตัวอยากรถเตี้ยเออทำอะไรได้แล้วข่อยเฮ็ดหยังอยู่ข่อยสิได้อันนั้น
กระเป๋าใครไปทิ้งอยู่กลางสนามมันถ้าหมาตัวนั้นมันแทงขาบของดีอยู่หมาตัว <laughs> อยู่ไข่พี่น้องขาบของดีดี
หาอยู่ใกล้เด้อ
เออย่านมันไปคาบกระเป๋าผู้ใดมาสะดอก
ลูกอยากรถเด้อลูกเขาดูแล
บรรยากาศหน้างานกับประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องดิฉันนี่แรงคอคำรายงานค่ะตากแดดแมบแมบแหลบปีปี
เขาทิม
แม่นบ่พอแล้วก็บ่กล้าจับเด้บัดถ้ามันมีของย่านมันเสียซั่นเด้ว้าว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 แล้วไวแฮงมื้อนี้เด้อหม้องอยู่หม้องเซาก็ดีดีพี่น้องค่ะคิดฮอดพ่อกานต์ชัยเด้บ่มีผู้จ่มให้ป๊าดแม่เฮาคิดฮอดพ่อกานต์ชัยเด้บ่มีผู้จ่มให้ อันนี้แผนกรถลังค่ะพี่น้อง เฮาก็คลิปแรกค่ะแม่ นอน นอนอยู่อั่น
ไปน้ำยายไล่บ่
บ่ได้ไปจ้ะ ลาค่าเคลียร์งานส่งเพิ่น เคลียร์งานส่งอั่น เค เอ ลงลังค่ะพี่น้อง เป็นยังไงเล่นน้ำทั้งวันไม่ใช่ไข้แล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้ว
นั่นแล้ว เล่นน้ำเบิดมื้อ พากันใส่สูทเต้นบายน้ำตุ้มตำตุ้มตำอยู่
ขนาดเล่นยามมื้อแลงเดะนะ ปิดแล้ว
บ่ดอกมันนั่นเฮาวันพอแดดมาคักแล้วเฮามาโตนน้ำมันก็เป็นซั้นลูก กินยาไป
กินแล้ว
บ่แม่นมุดน้ำน้ำเข้าดังบ่น้อมันก็เลยเป็นหวัด
เล่นแบบอัศจรรย์เลยเมื่อคืน คือจั่งคนบ่เคยเล่นนี่ล่ะ เมื่อคืนเล่นเล่นเป็นเล่นคักเล่นแหน่
ม่วนหลาย
ม่วนหลาย น็อกกะพอง
นอก <laughs> คณิตคิดเร็วเด้
คณิตคิดเร็ว
ก็มี
นี่ คนหมาน
ป๊าด เออ เออ สุดยอดอีหลีว่ะ
เต็มที่เมื่อคืน
โตนน้ำตามตาม
ทั้งตูทั้งใส่กันนั่นไอ้เยอะสิล่ะ ทั้งเรากับพวง
เทิงเหลี่ยมตาไฟก็พอง
เออ
ไฟ
โอ๊ย
เพิ่นเล่นเพิ่นได้เล่นฮอดจักทุ่มมื้อคืนนี้
ทะเลกันเล่นแล้วให้เล่นเล่นทะเลกันเล่น
แต่ว่าเลิกเที่ยงคืนเราเมื่อคืน
อืม อยากเล่นฮอดไสก็เล่น แต่ว่าเรานั่น สู้ฮอดเที่ยงคืน
สู้ชีวิตไปคือฮอดเที่ยงคืน
เลิศอยู่เลิศอยู่ เดี๋ยวค่ะพี่น้องบรรยากาศค่ะพี่น้องคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ